วันนี้พาเด็กไปช้อปปิ้งมา
ง่าย
มันคืออะไรอ่ะ
ขนมหมี
ของใคร
ของอาจารย์
กินหมดเหรอ
หมดสิ
เฮ้ยเยอะนะ
มีไหมมีรถหรอไหม มีอะไรเนี่ย สองมีข้าวเย็นมีขนมหมี มีขนมหมี มีขนมหมี มีขนมหมี
กินอะไรดีนะ
เอาอันนี้
คืออะไรอะครับ
อะไร
ไหนยิ้มหวานสิ
โนบูด
น้าบูดทำไง
บูด
อันนี้อะไรครับ แกะเป็นเป้า แกะได้นี่นะ มันคือช็อกโกแลต DIY รู้จักไหม
ต้องเก็บแผ่นนี้ด้วยนะ
<laughs> แกะฝั่งเดียวก็ได้นะ ถ้ามันจะออกอะ
ช็อกโกแลต DIY ไว้ให้น้องๆทำช็อกโกแลตเอง พี่อะตอมจะมาแกะให้ดูว่าในกล่องจะมีอะไรบ้างนะ
ข้างในมีอะไรเนาะ
อะไรอ่ะ เอวเล็ก เอวเจ็บมาก
ในที่สุดก็แกะออกมาแล้ว อันแรกก็จะเป็นแม่พิมพ์เอาไว้ทำช็อกโกแลตเห็ด
มีอะไรอีก
อันนี้
มีสติกเกอร์เจ้าหญิงด้วยอะอะตอม
เหรอ กินด้วย
อันนี้
มันของงาดาเลย
ให้พี่ตังทายแล้วกันเนาะ
ใช่ คนนี้ของอาจารย์ของอัน
มีอะไรอีก
อะไรอ่ะ
หมดแล้วยัง
หมดแล้ว
วิธีทำนะ เราจะแกะช็อกโกแลต ฟังก่อน เราจะแกะช็อกโกแลตแล้วก็ใส่ไปในรูนี้ พอใส่เสร็จ เราจะเอาขนมปังจิ้มไว้แล้วเข้าตู้เย็นโอเคไหม
อันนี้อยู่ข้างล่างอันนี้อยู่ข้างบน
แล้วแต่อะตอมเลยโอเคไหม เดี๋ยวมาแกะให้แล้วบีตอมบีบเองโอเคไหมครับ โอเคไหมครับเธอ จะทำกินเลยไหม
พร้อม
เอาสีไหนเอาสีไหนก่อน
น้ำ สีข้าวเจ๊กับสีสตรอเบอรี่
อะตอมทำเลยครับ ทำเป็นเป้าครับ เอาวางไว้ก่อนก็ได้ลูกทีละสีไหม หนูต้องบีบจากข้างบน ให้บีบใส่ไอ้
ชิม อาจารย์ชิม
อ้าวเหรอเหรอ
แม่แม่ชิม
บีบจากข้างบนแบบนี้ลงมาลูก นี่ โอ้โอ้โอ้
พี่อะตอมตั้งใจบีบสุดๆไปเลยครับ
ใส่สีสตรอเบอรี่ด้วยไหมครับ
สตรอเบอรี่ต้องอยู่ข้างบนนะ
ได้สิแล้วนะอะไรอ่ะ บีบจากข้างบนลงมาแบบนี้ลูก เอาให้ลงหลุมนะ อ่ะพอยัง มันจะกินได้ไหมเนี่ย
ใช่
แล้วเมื่อกี้ตอมชิมมันอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากเลยไหมครับ เอาสีสตรอเบอรี่อยู่ข้างล่างก็ได้นะครับ แล้วแต่น้องเลย
ข้างบน
แล้วแต่ เหมือนตัวหนอนเลยเปล่า
<laughs> เหมือนจะนอนเลย
ล่ะ ปากเลอะแล้ว ว้าว มันจะกินได้ไหมนะ
เหมือนงูแดตำบ้า
อ๋อตกลงเหมือนหนอน เหมือนงูหรือเหมือนหนอน
เหมือนงู
เหมือนงูเหรอ แล้วไม่เหมือนหนอนแล้วเหรอ มีทั้งหมดกี่ชิ้นเนี่ย
หนึ่งสอง
2 ชิ้นเองเหรอ ช็อกโกแลตหมดยัง
ยัง
มามาช่วยไหม อุ้ย ช็อกโกแลตหยดแล้ว ช็อกโกแลตหยดแล้ว อุ้ย มันดังยังไงนะ เสียงเหมือนอะไรนะ
เสียงเหมือนกบ
เหมือนกบ อุ้ยหยดแล้วหยดแล้ว ตัวนี้เอ้ย นี่อย่างนี้อย่างนี้จากข้างบนลงมาอย่างนี้นี่ดูดูมาบีบ มันยังเหลืออีกเยอะเลยนะ ดูดิ อุ้ย มาแล้วตัวหนอนมาแล้ว อุ้ย ช่องนี้ยังน้อยอยู่เลยลูก โอ๊ยต้องมาเลอะแล้วลูก นั่น มันดังยังไงนะ
บูด
เสียงเหมือนอะไรนะ
บู
โอ้ยบีบสั่นเลยบีบสั่นเลย
เราทำอะไร
เดี๋ยวเราจะพัดปักไงลูกบีบช็อกโกแลตให้เสร็จก่อน ช่องนี้ยังน้อยอยู่เลยนี่ เต็มยังช่องไหนยังไม่เต็มบีบให้เต็มเลยนะ อ้าว <laughs> อร่อยไหมเช็ดทิชชู่มาเช็ดมือสิ
อร่อย
เช็ดปากด้วย
เป็น
ปากเลอะแล้ว อร่อยไหม ทำอะไรอ่ะ
เจ็ด
ขอเช็ด
เจ็ด
เฮ้ยแต่มาเช็ดให้ก็ได้ลูกมันหกเยอะ
เร็ว ทำด้วยปู
ได้คุกกี้แล้วทำไมต่อ
ก็เทียบ
อ่ะเดี๋ยวให้มาดูจี้ อุ้ย ทำเป็นเปล่าเฮ้ยอย่างนั้นแหละเก่งมาก มีกี่อันนะนับสิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
เอาอะไร
เอามาทำให้หน่อยจะไม่
อันนี้ตอมหยิบนี่ไงตอมหยิบแล้ว
น่ะ ให้
อ้าว เฮ้ย นี่โอเคยัง อาตาตอม
ห้ามครับ
เดี๋ยวจะเข้าตู้เย็นแล้ว ชิ้นต่อไป เอาชิมยังเอาเช็ดใส่ตัวอีกแล้วนะลูก
เอามา มาทำให้เต็มเต็มเลยนะ
โอเค แล้วเสร็จเราจะไปล้างมือโอเคไหม
เสร็จแล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นเพื่อให้ช็อกโกแลตมันแข็ง ก็จะได้หน้าตาแบบนี้
ทำปากแบบนี้
ไหนแกะให้เอาไหม
ได้เวลากินแล้ว